นกอ่างไฟเตอร์แบมกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์ แล้วเราจะมาทำการระเบิด deck เลเจนด์เวิลด์สายเมสยาผสมดวงดาวนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยบอกให้ผม พี่ครับทำดวงดาวให้หน่อย แต่ว่าเนื่องจากผมก็ไม่มีรีบีแค่นั้นแหละผมแค่ไม่มีรีบีผมก็เลยไม่สามารถทำดวงดาวล้วนได้ผมก็เลยเอามาผสมเลยนั่นเอง แบบง่ายๆครับผมท่านผู้ชม จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลย แน่นอนว่าเราก็จะมาเริ่มจาก buddy ของเราก่อน ซึ่งเราก็จะใส่ Projection Cell ซิกฟรีดนี่ไอซิกฟรีดเป็น buddy ของเรานั่นเองฮะเป็น monster size 2มี power 8,000 defense 3,000 มี2 critical มี call cost จ่าย1 gauge การ์ดที่บนสนามไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามนำ item ที่มีคำว่าบอมุง หรือซิกเซเบอร์ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือ แต่นั้นสำหรับกองการ์ดครับผม และความสามารถสุดท้าย critical ของเมสไซยาอาร์มที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul ไม่สามารถถูกลดลงจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้นั่นเองครับผม Projection Seal เนี่ยซิกฟรีดมี double attack นั่นเอง ตีสองรอบตึงๆ ต่อไปจะเป็นการ์ดในกองการ์ดแล้วครับ ซึ่งเราก็จะใส่ Projection Cell ซิกฟรีดไอซิกฟรีดใส่ไปเลย 4 ใบนั่นเองครับผมเป็น buddy ของเรา แน่นอนว่าต้องใส่ 4 ไม่งั้นตัวแตก monster size 2ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือ เทพดาราอัสเตรออรีบัดดี้ใส่ไปเลย 3 ใบ เป็น monster size 2ครับผมมี power กับ defense อย่างละ 6,000 มี3 critical มี call cost จ่าย1 gauge เอา top deck soul ดวงดาวในช่องซ้ายและขวาของเรา ไม่สามารถถูกทำลาย และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้มาจากความสามารถเนาะก็คือตีใส่ธรรมดาก็ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายยกก็ไม่ตาย นอกจากจะโดนลากระดับ soul หรือว่าเป็น cost ของการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโดนนะครับผม และเรามีดวงดาวที่เส้นอยู่บนสนาม เราได้heal หนึ่งเลือดจั่วการ์ดหนึ่งใบและดวงดาวทุกใบสนามครับ power defense เพิ่มขึ้น 10,000 และได้รับ triple attack จนจบ turn นั่นเองครับผม แล้วก็เทพดาราแอตเทรออเรบัดดี้มี penetrate และ soulguard นั่นเองครับ ต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งกันแล้วครับ ซึ่งเราก็จะใส่ Projection Cell รุกใส่ไปเลย3ใบ เป็น monster size หนึ่งครับมี power 4,000 defense 2,000 มี2 critical มีความสามารถครับความหวังของมวลประชา เมื่อการได้ถูกทิ้งจากมือเราครับ ดู top deck เรา2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบแปะ gauge ครับความหวังของมวลประชา สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นครับผม แล้วความสามารถสุดท้ายครับ counter attack ในระหว่างการต่อสู้ครับที่พลังชีวิตเราถูกโจมตี เราสามารถนำการ์ดนี้ข้ามจาก drop zone กลับไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้าถามคำยกเลิกการโจมตี และเราได้รับพลังชีวิต2หน่วยนั่นเองครับ Projection Cell รุกไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแค่ monster size หนึ่งนั่นแหละฮะ monster size หนึ่งใบต่อไปก็คือ Projection Cell แคนมัดใส่ไปเลย3ใบเป็น monster size หนึ่งครับ power defense อย่างละ3,000 มี2 critical มี act ครับผมเขี้ยวของมังกร เราสามารถทิ้งเมสเซอาร์มจากมือเรา1ใบและจ่าย1 gauge ถ้าถามครับเปิด top deck 5ใบนำเมสเซอาร์มครับที่มีชื่อแตกต่างกันนะ ไม่เกิน2ใบขึ้นมือ ส่วนที่เหลือกลับไปเรียงไว้ใต้กล่อง หลังจากนั้นเราสามารถสวมใส่ item จากมือเราได้ครับโดยจ่าย equip cost นั่นเอง เราสามารถใช้เขี้ยวของมังกรได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผม monster size หนึ่งใบต่อไปก็คือ Projection Cell เกออกใส่ไปเลย3ใบครับ เป็น monster size หนึ่งมี power กับ defense อย่างละ 2,000 มี1 critical มีความสามารถครับคำอธิษฐานแห่งอัศวินผู้พิทักษ์เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือเราได้ชาร์จ2 gauge heal 2เลือด จากนั้นถ้าเราสวมใส่ item เมสเซอาร์มอยู่ครับเราจั่ว2ใบ เราสามารถใช้คำอธิษฐานแห่งอัศวินผู้พิทักษ์เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับเมื่อจบการต่อสู้ในการนี้เนี่ยโจมตี เราสามารถนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้นั่นเองครับก็คือตีเสร็จยกขึ้นมือใช้ skill อะไรทิ้งทึงก็แล้วแต่นะครับผม monster size หนึ่งใบสุดท้ายของกองเราก็คือสวิก้าเวอร์โก ใส่ไปเลย3ใบเป็น monster size 1ครับมี power 2,000 defense 1,000 มี2 critical หากบนสนามเราครับมี monster ดวงดาวที่มีไซส์2หรือสูงกว่านะครับเป็นไซส์ดั้งเดิมเนาะไซส์ของการ์ดใบนี้เนี่ยบนสนามลดลง1แล้วความสามารถสุดท้ายครับเมื่อการนี้เข้าสนามเราสามารถทิ้งการ์ดมือเรา1ใบเพื่อนำ monster ดวงดาวไม่เกิน1ใบครับจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดก็เอามาเสิร์ฟตัวรีบัดดี้ของเรานั่นเองครับผมและ monster เปิดท้ายของกองการ์ดเราก็คือวอลคิรี่อวิดอผู้รอบรู้ใส่ไปเลย3ใบเป็น monster size 0ครับ power 3,000 defense 1,000 มี1 critical การที่มันเข้ามหาเวทครับในชื่อการ์ดที่เราได้เนี่ยไม่สามารถถูกยกเลิกได้และเป็นการที่ครับดูดทิ้งจากมือ charge and draw แค่นั้นเลยง่ายๆสามัญต่อไปเราจะเข้าสู่ item กันแล้วครับซึ่งเราก็ใส่ศาสตราวีรชนเบามุงนี่ใส่ไปเลย3ใบเป็น item ครับมี power 5,000 มี2 critical มี equip cost ครับจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเมสเซอาร์มครับที่มีการ์ดอยู่ใน soul จะไม่สามารถถูกทำลายเพื่อโดนกลับขึ้นมือโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนั่นเองครับและความสามารถสุดท้าย Counter Act หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามเราที่มีคำว่าซิกเซเบอร์อยู่ในชื่อการ์ดเราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยถ้าจ่าย stand การ์ดใบนั้นเราสามารถใช้ความสามารถนี้เนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าได้มีใน soul 3ใบกดมัน3รอบไปเลย item ใบต่อไปก็คือเมสไซยาอาร์มซิกเซเบอร์นี่เป็นดาบต่อไปที่วิวัฒนาการขึ้นมาเป็น item ครับมี power 30,000 มี5 critical มี equip cost ครับนำโปรดักชั่นเซลซิกฟีดแล้วก็ซาตราวิรชนเบามุงอย่างละ1ใบครับบนสนามเราเข้า soul การ์ดใบนี้และจ่าย2 gauge เมื่อการที่โจมตีครับยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ dragon หรือว่ามังกรในคุณลักษณะทั้งหมดครับผม1ใบนะแล้วก็นำการ์ดไปนั้นลง drop zone และความสามารถท้ายครับ Counter Act เมื่อมังกรหรือว่า dragon เนี่ยในคุณลักษณะคู่แข่งเนี่ยสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเราโดยไม่ได้ link attack ครับเราสามารถยกเลิกการโจมตีนั้นได้นั่นเองครับเมสไซยาอาร์มซิกเซเบอร์มี penetrate double attack และ soul guard นั่นเองครับผม item สุดท้ายของกองเราคือเมสไซยาอาร์มโอเมก้าซิกเซเบอร์ใส่ไปเลย2ใบครับเป็น item ครับมี power 50,000 มี5 critical มี equip cost ครับวางการ์ดใบนี้ทับ item ที่มีคำว่าเมสไซยาอาร์มในชื่อการ์ดบนสนามเรา1ใบเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีครับเลือกการ์ดที่มีคำว่า dragon หรือว่ามังกรในคุณลักษณะของคู่แข่งไม่เกิน2ใบถอด soul ทั้งหมดจากการที่เลือกและนำการ์ดไปนั้นลง drop zone ครับผมและความสามารถสุดท้ายครับการที่มีข้อ dragon หรือว่ามังกรในคุณลักษณะของคู่แข่งไม่สามารถ stand จากความสามารถการ์ดได้นั่นเองครับผมเมสไซยาอาร์มโอเมก้าซิกเซเบอร์มี penetrate double attack และ soul guard นั่นเองครับต่อไปจะเป็นเวทมนต์แล้วซึ่งเราก็จะใส่ประตูแห่งโชคชะตาที่ถูกเปิดใส่ไปเลย4ใบเพราะว่าเราต้องจำเป็นมันจำเป็นมากๆมี cast cost ครับทิ้งเมสไซยาอาร์มจากมือเรา1ใบเราจะได้ชาร์จ2 gauge จั่ว2ใบแต่ว่าถ้าเราสวมใส่ item เมสไซยาอาร์มอยู่เนี่ยเราจะได้จั่วเพิ่มไป1ใบเป็นทั้งหมดจั่ว3ใบเราสามารถร่ายประตูแห่งโชคชะตาถูกเปิดได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับถึงจะติดขั้นต่อ turn แต่เราก็ใส่ไป4เนาะเพราะว่าเราต้องการ engine มันเราต้องการการจั่วของมันเพราะมันจั่วแรงมากและกลัวหาไม่เจอด้วยเวทมนต์เบอร์ก็คือยิงการ์ดนี่ใส่ไปเลย3ใบมี cast cost ครับทิ้งการ์ดมือเรา1ใบเพื่อจั่ว2ใบยิงการ์ดเนี่ยใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมนี่สามัญง่ายๆเลยที่มือจั่ว2เวทมนต์เบอร์ก็คือมหาโชคชะตาดาราเยือกแข็งใส่ไปเลย3ใบมี cast cost ครับจ่าย2 gauge set เมื่อเราได้การ์ดใบนี้เนี่ยการ์ดใบนี้จะวางอยู่บนสนามนะครับผมตราบเท่าที่เรามีดวงดาวในช่องซ้ายและขวาครับอยู่ด้วยความสามารถของการ์ดรูปในสนามคู่แข่งและการ์ดรูปใน soul คู่แข่งด้วยนั่นเองครับความสามารถของการ์ดนี้เนี่ยไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับเราสามารถเซตมหาโชคชะตาดาราเยือกแข็งได้เพียง1ใบในสนามเท่านั้นครับผมเป็นใบหลักเลยเอามา combo กับสายนี้นะครับผมเวทมนต์เบอร์คือแด่ผู้มีความรักในหัวใจ ใส่ไปเลย3ใบเพื่อจะความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างครับอย่างแรกคือนำ item เมสไซยาอาร์มจากกองการ์ดเราเนี่ยไม่เกิน1ใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดครับความสามารถที่2นำ monster เมสไซยาอาร์มจาก drop zone เรา1ใบขึ้นมือความสามารถที่3ครับนำการ์ดช่อง drop zone เรา1ใบเข้าสู่ item เมสไซยาอาร์มบนสนามเราและความสามารถสุดท้ายของเราครับผมเคาน์เตอร์สามารถสวมใส่ item เมสไซยาอาร์มเนี่ยจากมือเราได้โดยจ่าย equip cost นั่นเองครับผมนี่อยู่เป็นใบที่สารพัดประโยชน์แถมร่ายกี่ครั้งต่อ turn ก็ได้ด้วยนั่นเองครับเวทมนต์ใบต่อไปก็คือ puzzle แห่งมิตรภาพใส่ไปเลย2ใบหากเราครับมีการที่มีข้อมหาเวทอยู่ในชื่อการ์ดครับบนสนามนะเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้เนี่ยโดยไม่ต้องจ่าย cast cost นั่นเองและ cast cost ของการ์ดใบนี้ครับคือจ่าย2 gauge จั่ว3ใบหลังจากนั้นทิ้งการ์ดมือเรา2ใบครับ puzzle แห่งมิตรภาพเนี่ยสามารถร่ายได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับยังไงเราก็ต้องการแบบการจั่วหนักๆเราก็ต้องใส่ puzzle มิตรภาพ3มันเข้าไปอีกเวทมนต์ใบต่อไปก็คือความรู้สึกที่ฝากไว้กับดาบใส่ไปเลย2ใบมีเซตครับเมื่อร่ายเนี่ยการ์ดใบนี้อยู่บนสนามนะ soul ของเมสไซอาร์มเนี่ยทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกถอดครับด้วยความสามารถของเขาคู่แข่งได้นั่นเองและความสามารถสุดท้ายครับ Counter Act และด้วย attack phase ของทั้งสองฝ่ายเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งครับที่มีคำว่า Dragon หรือว่ามังกรในคุณลักษณะครับเราสามารถทิ้งเมสไซอาร์มเนี่ยจากมือเราหนึ่งใบถ้าทิ้งนำการ์ดที่เลือกลง drop zone ความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ติดว่าเซตได้กี่ใบเนาะถ้ามี3ใบก็เซตไปเลยถ้ามี2ใบก็เซตไปเลยนะครับผมเวทมนต์ใบต่อไปก็คือ Disaster Palace โอ้ยใส่ไปเลย2ใบครับร่ายการ์ดได้ครับเมื่อ flag เริ่มต้นของเราคือ Legend World Danger World Dark Red Dragon World หรือว่า Dragon Eye ครับเคาน์เตอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบเพื่อใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้ครับ Disaster Palace เนี่ยสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นเองความสามารถแรกแต่ในเทพทุกใบในสนามเราและความสามารถสุดท้ายครับจะจบ turn นี้การทุกใบบนสนามคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถทำการ link attack ได้นั่นเองครับผมถือว่าเป็นการที่ขัดหูขัดตาขัดเท้าคู่แข่งได้ดีมากๆเลยเวทมนต์ใบต่อไปก็คือลัวโนวาใส่ไปเลยหนึ่งใบครับมี cast cost ครับทิ้งการ์ดมือเราหนึ่งใบหากการได้ทิ้งจาก cast cost ของการ์ดใบนี้เนี่ยคือ Legend World เราจะได้ฮิวจั่วแต่ว่าได้เป็น star ครับเราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลาย monster size 2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่งได้หนึ่งใบนั่นเองครับเราสามารถใช้ลัวโนวาเนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะแต่ว่าถ้าการได้ทิ้งเนี่ยเป็นทั้ง2 World เลยแล้วก็ได้ทั้ง2เทคเลยเนาะอย่าลืมไปต่อการ์ดใบสุดท้ายของกองเราคือ Future Card Buddyfight ใส่ไปเลยหนึ่งใบครับผมเราสามารถใช้งานการนี้เนี่ยได้ทุก flag เลยเพื่อใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ครับจากนั้นเราได้ชาร์จ2 gauge และนำการ์ดใบนี้เนี่ยไปวางในช่อง buddy ครับผม Future Card Buddyfight สามารถร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมเท่านั้นครับผมความสามารถแรกคือนำ buddy จากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดและความสามารถที่2ครับเคาน์เตอร์หากเราดูคู่แข่งนี้มีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่าครับนำไม้ตายจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสลับกองเมื่อได้ attack phase ครับผมหากการ์ดนี้อยู่ช่อง buddy ครับจะจบ turn นี้ buddy หนึ่งใบในสนามเราได้รับ critical บวก2นั่นเองครับผมบลาบัมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการ ระเบิด deck กับนกอ่างใน EP นี้เนาะต่อไปจะเป็นการเท deck list ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปดินะ ไปดูกันเลย
นกอ่างไฟเตอร์
อ่ะต่อไปจะเป็นการเท deck list นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ Let's the Black Legend World วันนี้คือ Production Cell Siegfried จัว วางดีๆโอเคจัว6อะ1 2 3 4โอ้ยแย่ละ5 6โอ้โอเคฮะชาร์จ2 gauge เอาฝ่ายเริ่มก่อนฮะเข้า turn draw ชาร์จเวนี้ไปเลยฮะ and draw โว้รู้สึกว่าเริ่มขึ้นเยอะแล้วอันตรายแล้วฮะจ่าย gauge ครับ buddy call ซิกฟีดเข้าสนามมา search item เมสยามเข้าจากกองการ์ดขึ้นมือ search เป็นซาตาวิรชนบอมุง สมใส่ครับซาตาวิรชนบอมุงฮะจ่าย1เลือดอ๋อตอนซิกฟีดเข้ามามา search ได้แค่บอมุงหรือไม่ก็ซิกเซเบอร์เนาะโอเคผมขอโทษพูดผิด call ครับแคสมัตใช้ skill จ่าย1 gauge ทิ้งเมสยามจากมือเปิด top deck 5ใบ1 2 3 4 5เอาเมสยามฮะมากสุด2ใบขึ้นมือส่วนที่เหลือกลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด ชุบ ดัวโนวาครับทิ้งวาคิรีจัวฮิว ชาร์จ and draw ด้วยวาคิรีฮะ โอ้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่เนาะอ่ะใช่ครับประตูแห่งโชคชะตาถูกเปิดทิ้งบอมุงได้ชาร์จ2 gauge จั่ว3ใบ1 2 3โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยต่อเลยครับด้วยการไล่ puzzle แห่งมิตรภาพฮะจ่าย2 gauge จั่ว3ใบ1 2 3โอ้โหทิ้งครับเกออกแล้วก็ทิ้งลูกจากมือ skill ของเดี๋ยวผมขอคิดกันทิ้งเป็น เดี๋ยว item เราหายไปไหนเดี๋ยวผมคิดเองเนี่ย item หายผมก็ <laughs> item หาย item หายโอเคเมื่อกี้ทิ้งเป็นลูกกับทิ้งเป็นเกออกเนาะ skill ของเกออกครับชาร์จ2 gauge ตึ้งตึ้ง heal 2เลือด ก็อ่ะจั่ว2ใบ skill ของลูกครับเปิด2 1ใบขึ้นมือ1ใบไป gauge โอเคใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ฮะอ๋อครับผมขอซิกฟีดอีกตัวหนึ่ง skill ซิกฟีด5 search หาอ่ะ เมสยามครับซีกเซเบอร์ขึ้นมือ จ่าย2 gauge รวมล่าง ตุ้ง ซิกเซเบอร์นั่นเองโอ้โหการ์ดติดกันอะไรขนาดนี้ตานี้จะไม่ดีก็เพราะการ์ดมันติดกันเยอะเกินไปนี่แหละฮะผมว่า ข้อไซบิก้าเวอร์โก้ฮะใช้ skill ทิ้งเป็นวาคิรี่จากบนมือเพื่อหามอเตอร์ดวงดาวจากกองขึ้นมือฮะหาเป็นอัตเทรออสครับผมจากนั้นสลับกองวาคิรี่ชาร์จ and draw ขออัตเทรออสช่องขวาครับผมจ่าย gauge top deck soul ถือว่าโอเคเลยแล้วก็จ่าย2 gauge ไปเวอร์เซตครับ มหาโชคชะตาดาราเยือกแข็งฮะนี่ทำการใบเทคแล้วนะครับผมแล้วก็ร่ายต่อเลยฮะนี่ความรู้สึกที่ฝากไว้กับดาบแปะไป2อันไปเลย attack phase ครับ skill ของแอตเทออนครับผมได้ heal 1เลือดจั่ว1ใบทุกใบในสนามมาดวงดาว power defense บวก 10,000 ได้รับ triple attack แต่ยา5คีโอ้ลุงคุณได้ double และผ่าน ตอนแข่งครับก็ draw charge draw ทำอะไรไปฮะก็คู่แข่งก็ไม่น่าทำอะไรเราได้ถ้าโดนใบหนักขนาดนี้อ่ะแล้วถ้าเป็นมังกรฮะเธอคู่แข่งอ่ะ attack phase เนาะถ้าเป็นมังกรก็ทิ้งฮะลูก skill ทำงานนะของอันนี้เนาะเปิด อ่ะล่าง drop ก่อนแล้วไอ้นี่ก็เปิด2 1ใบขึ้นมือ1ใบไป gauge อ่ะยิงไก่ขึ้นมือฮะไอ้นี่ไป gauge สมมติถ้าทีนี้ link attack มาแล้วเราไม่มีตัวห้ามลิงก็ใช้ฮะลูกจะ drop zone จ่าย gauge ฮะเกี่ยวกับเข้าใต้กล่องยกเลิกการโจมตี heal 2เลือดก็น่าจะหมดประมาณนี้อ๋อแล้วก็อย่าลืมเรื่อง attack phase เราต้องได้ heal 1จั่ว1ของไปนี้ด้วยเนาะอ่ะผมขอโทษนะอันนี้ผมผิดเองโอเคไม่เป็นไร ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าอันนั้นก็ได้ ก็ผ่าน turn นะเข้า turn ของเราเข้า turn draw ชาร์จครับ and draw ใช้ยิงการ์ด ทิ้งเกออกครับจั่ว2เกออกโดนที่จากมือชาร์จ2 gauge heal 2เลือดจั่ว2ใบ เราจะลำกันได้ไม่เยอะแล้วโอ้ถือว่าโอเคอยู่ ก็เล่นเท่าที่เล่นได้ตอนนี้ผมรู้สึกว่า item เราไปกองอยู่ใน drop zone กันหมดแล้วฉะนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ attack phase เลยใช้ซิกเซเบอร์ครับตี5 cri โอ้อย่าเพิ่งขอโทษครับขอโทษ attack phase skill นี้เกิดก่อนเนาะจั่ว1ใบ heal 1เลือดผู้บนสนามที่เป็นดวงดาวได้รับ triple attack ก็ลิงก์ไปเลยฮะ10 cri penetrate double link 10 cri penetrate อ๋อไอ้สองตัวนี้ลุกขึ้นเลือด triple นะไอ้ที่จ่ายเลือดฮะลุกขึ้นมา link attack ครับอ๋อ10 cri penetrate เอา ไม่พอฮะ disaster ฮะจาก stand item ขึ้นมาจั่ว1ใบ ตีต่อฮะอีก5 cri Penetrate โอ้ยก็จบไปแล้วฮะสำหรับการระเบิด decklist กับนกอ่างในคลิปนี้เนาะเป็นการ test decklist มากกว่าถ้าเป็นยังไงชอบกันหรือเปล่าเฮ้ยเพราะว่าใช้ได้เลยนะจากการที่ผมเล่นมามันก็มีโอกาสที่จะมือเน่าอยู่ได้นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นถือว่าเป็นในที่โอเคเลยแต่ทุกครั้งที่เล่นก็อย่าลืมโอ้โหกองเหลือ2ใบทุกครั้งที่เล่นเนี่ยก็อย่าลืมพวกแบบ DCI หรือว่าทำให้กองการ์ดเนี่ยมันแตกกันด้วยเนาะไม่งั้นมันจะหนักหน่วงมากเลย deck นี้การมันชอบติดกันเนาะก็ไม่มีแล้วคลิปนี้ก็อ้อไปดูท้ายคลิปด้วยจะมีให้ดู deck นี้ทั้งหมดเนาะอ่ะไปดูกันเลยก็จบไปแล้วครับสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างใน EP พิเศษ EP นี้ก็มันก็ไม่ใช่ EP พิเศษแล้วก็แบบเป็นตอนที่เอามาคั่นระหว่าง deck ที่กำลังรอโหวตเนาะก็ถือว่าเป็นยังไงทุกคนชอบหรือไม่ชอบแล้วก็สามารถบอกกันได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น deck ที่เอามาลองเล่นขำๆฮาๆได้เนาะแต่ถ้าเอาไปแข่งนี่ก็เฮ้ยก็อาจจะดีนะผมรู้สึกว่ามันโอเคนะแต่ว่าก็ต้องฟาร์มมันขึ้นมาให้ได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันเลยบ๊ายบายเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนกอาจจะมี stream ภายในช่วงสัปดาห์หน้านี่แหละนั่นจะเป็นไรรอดูกันเลยรอดูกันเลย